คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูรู้และพี่น้องจิตอาสาทุกท่านครับ คือว่า ผม ชื่อเด็กชายนอชาเลาเวอร์ชื่อเล่นชื่อน้องนัวชื่อทางคำที่เรือร้อยธรรม วันนี้ผมจะมา ส่งการบ้านเรื่องกินอาหารสามมื้อสองมื้อครับ ก็คือ เมื่อวานนี้กิเลสมันก็ กินสองมื้อ แล้ว มันก็ได้เห็น ป๊อปคอร์นแล้วกิเลสมันก็หิว กิเลสมันก็บอกว่าเฮ้ยไปกินสิกินเร็วๆจะได้ไม่หิว แล้วผมก็สวมมันว่าเฮ้ยยังไม่ได้ทานเป็นมื้อเลยนะ เองยังกินไม่ได้ แล้วกิเลสมันก็บอกว่ากินได้สิกินได้สิ แล้ว ผมก็สวมมันว่าเฮ้ยเองกินไม่ได้นะเองต้องกินแบบมื้อแต่ตอนนี้เองยังไม่หิว แค่ แค่กิเลสมันหิว แล้วกิเลสมันก็ตายครับสาธุครับ
อ้าวสาธุค่ะ สรุปว่ากิเลสมันยอมตกลงมันได้กินไหม
ตกลงมันไม่ได้กินครับ
แล้วมันเอาไปกินในมื้อไหม
กินครับ
แล้วแล้วแล้วกินกี่มื้อเนี่ยวันวันที่สู้เนี่ย
สองมื้อครับ
อ๋อ เมื่อวานเหรอเมื่อวานสองมื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเอาหนูกินสองมื้อหนูไม่กินจุบจิบใช่ไหมศีลของเธอไม่สองมื้อก็สามมื้อแต่ไม่จุบจิบถูกไหม
ถูกครับ
อ่านี่คือศีลของเด็กนะคะต้องอดทนนะโอ้โหเมื่อก่อนป้ากิ๊บเป็นเด็กนะ ป้ากิ๊บกินทั้งวันเลย ขนมขนมเนี่ยไม่มีเวลาเวลาเลยเหมือนกันนะวะ ดังนั้นเนี่ยเอ๊ะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งวันเหมือนกันนะ เมื่อก่อนไม่ได้ถือศีลทั้งวันเหมือนกัน ดังนั้นเรามาถือศีล นัวต้องขยันสู้หน่อยนะกิเลสมันจะมาเรื่อยแหละ นะคะต้องขยันสู้นะเนี่ยสู้เหมือนที่นัวสู้นี่แหละ ไม่ได้ห้ามกินนะกิเลส แต่เอาไปกินในมือเองรอได้ไหม กิเลสมันใจร้อนอ่ะนัวใจร้อนไหม
ไม่ บางทีก็ใจร้อนครับ
<laughs> เอาสู้ไปนะ สู้เหมือนที่หนูสู้นี่แหละ เอาสู้ๆค่ะ ใครจะคุยกับเด็กได้เลยนะ หรือส่งกำลังใจเชิญเลยค่ะ เด็กขยันสู้กิเลสแล้วผู้ใหญ่ล่ะ
ลูกป้าขวัญให้กำลังใจ
ค่ะ
ส่งกำลังใจให้น้องนัวนะครับน้องนัวสู้ๆครับ
เป็นกำลังใจให้น้องนัว
สู้ๆลูก
ครับ
ส่งกำลังใจให้น้องนัวค่ะ น้องนัวเก่งมากค่ะ สู้ๆค่ะ
ครับขอบพระคุณ
ส่งกำลังใจให้น้องนัวด้วยค่ะ สู้ๆค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ส่งกำลังใจให้น้องนัวสู้ๆครับ
ครับขอบพระคุณครับ
สู้ๆนะครับ น้องนัวลูกป้าปุ้ยอายและสมัยเด็กป้าปุ้ยก็โอ้โหกินหลายมื้อมาก สาธุนะครับลูก
ครับขอบพระคุณครับ
อ่าบึ้มแล้วนะ
อ้าวนัว ค่ะเอานัวสู้ต่อไปเลยนะ
เชิญ
เธอจะเป็นตัวอย่างของเด็กที่เป็นเด็กดี ขยันสู้กิเลส แล้วก็ขยันมาส่งกันบ้าน ให้เธอรักษารักษาคุณสมบัตินี้ไว้นะ ขยันสู้กิเลส ขยันมาส่งกันบ้าน และขยันเป็นเด็กดีมาแบ่งปันทำงานช่วยแม่ ให้รักษาตรงนี้ไว้นะ ผู้นำเนี่ย เธอเป็นผู้นำของเด็กนะ โอเค
ครับ
อ่าเป็นผู้นำของแม่ด้วย แม่เธอก็ไม่ค่อยส่ง <laughs> เธอจะได้เหนี่ยวนำแม่เธอมาส่งกันบ้านนะ เอาเอาเอาสู้สู้